ไม่น่าจะได้เหรอการจัดเลย คุณยังไม่เข้าห้องเหรอ
ท่านผู้ว่ามาไม่ได้นะครับ
ขอตรงนี้
ได้ไหมครับ
ตัวชี้วัด มาจากตรงไหน วิธีคิดยังไงอะไร
ก็เริ่มคิดตามเรื่อง ว่าถึงไงเขาก็แบบไม่ค่อยแบบกดดัน
พระเอกมาแล้วรออยู่ ก้อย อยาก คุณพ่อกัน
โครงการ Race to the Dream แล้วก็สร้างผลงานให้กับ อันมาก กับการแข่งขันในระดับโลกและโพเดียมนั้นมีโพเดียมสูงสุดคือโพเดียมอันดับสมเกียรติจันทรา เจ้าของ3โพเดียมในการแข่งขันระดับโลกที่เราได้เห็นฝีมือไปแล้ว และท่านสุดท้ายครับ ประเทศอาร์เจนตินา ล่าสุดครับเลอมังส์ประเทศฝรั่งเศส
Chantra thought he was going to launch a raid there going in to Shimano.
กล้องของรายการนั้นจับอยู่ที่สมเกียรติได้ตลอดเวลาเลยนะครับกับการที่จะ ได้เผยแพร่นักแข่งไทยและประเทศไทย ในการแข่งขันระดับโลก สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้เห็นความนิ่งของสมเกียรติจันทราแต่สมเกียรติจันทราทำได้ครับ จังหวะที่ไล่กับแคมโบเบียหมายเลข6แล้วแซงขึ้นมา ความเร็วมันใกล้เคียงกันมากครับทำให้เราได้เห็นว่าลักษณะในการขับขี่นั้นต้องนิ่งจริงๆแล้วก็ในที่สุดครับ เลอมันสนามล่าสุด ชัยชนะของเฟอร์นันเดสแต่สำคัญกว่าคือสมเกียรติจันทราตลาดนักแข่ง MotoGP ในปีนี้จะมีเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะมีทีมใหญ่ที่จะเลิกอารักษ์พร
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราก็มีสัญญากับทาง MotoGP ต่อไปอีก 5 ปี ซึ่งในปีนี้เราก็จะแข่งกันในเดือนตุลาคมนะครับซึ่งก็อยากจะให้คนไทยเราช่วยกันเชียร์แล้วก็ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นี่คือ เป็นเรื่องของ sport tourism
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ต่อด้วยท่านธนุเกียรติจันชุมครับท่านรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและ
กีฬาแห่งประเทศไทย ก็สวัสดีครับ แล้วก็ ในปีนี้ก็เป็นปีที่ 4สำหรับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ปีนี้สามารถคว้าในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ อยู่ใน หัวแถวตลอด
สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ สิ่งที่ได้ ดีท่านมีนโยบายอย่างแน่วแน่ที่จะสร้างเด็กรุ่นใหม่เข้ามาในการที่จะมีสมเกียรติ 2 3 ขึ้นมา
ครับท่านดนัยสิริ นะครับชาญวิทยารมณ์นะครับก็จริงๆแล้วนะครับเราเคย มีความสำเร็จนี้นะครับผมไปเปิดดูเลยนะครับ วันที่ 28 เดือน 26 ครับเดือนสิงหาคมนะครับตอนนั้นเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับได้คุยกับท่านรองสมเกียรตินี่แหละครับว่าเอ๊ะ เรามีส่งเนี่ยถ่ายกับรถที่จะแข่งกับรถของสมเกียรติเนี่ยนะฮะแล้วว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะที่จะมาให้ มีนักแข่งขึ้นมานะครับเพราะว่าเราก็เป็นมี MotoGP แล้วในส่วนใหญ่นะเราก็เป็นไม้ประดับ
มากครับขออนุญาตนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ หลายกล้องนะครับค้างไว้ก่อนครับ